เฮ้ยคนนี้หล่อมากเลยอ่ะ
แม่เขามีซิกแพค
อ๋อต้องโชว์แล้วมั้ง ตรงนู้นเลยตรงกลางนั่นเลย
ตรงกลางเนี่ยเหรอ
ตรงกลางอุดตรงปุ๊บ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 ลงไปนอนเลย
ใครนอนแม่
จริงๆแม่นอนจริงๆหลับไปเลยอ่ะ
คู่กรณีนอน
ขอขอบคุณเซ็นทรัมเตและแม่ช่างเลือกต้องดีเท่านั้น
สบายดีค่ะ
เก่าเยอะยิ้มเลยจำไม่ได้ นี่เด็กคนนี้เอง
ใช่ร้านนี้ เป็นยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอีกแล้วนะครับกับเตร็ดเตร่กับเตตะวันนะครับเรามาเตร็ดเตร่ของจริงไม่ใช่เตร็ดเตร่ในกรุงเทพแล้วแต่มาเตร็ดเตร่ถึงสระบุรีนะครับบ้านเกิดของคุณหมูเขาครับและวันนี้นะที่เทปนี้ on เนี่ยเป็นวันที่ 13 เมษายนนะครับก็คือตรงกับวันสงกรานต์แล้วก็เป็นวันผู้สูงอายุด้วย เป็นวันของแม่ยังไม่ใช่ใช่ไหม
ยังแม่ไม่น่ายังไม่ถึงสูงอายุมันต้อง70
ต้อง 70โอเคอันนี้ 69 ยังไม่ถึงยังไม่วันที่ 13ครับนอกจากเป็นวันสงกรานต์แล้วหลายๆคนยังไม่รู้คือเป็นวันผู้สูงอายุด้วยแล้วถัดจากวันสงกรานต์เนี่ยก็จะเป็นวันครอบครัวนะครับผมนี่วันนี้ก็เลยพาแม่มาย้อนคืนถิ่นเก่าของแม่นะครับโอเคงั้นวันนี้เนี่ยพาแม่มา2คนเดี๋ยวมันจะดูเป็น feel ไม่เอางี้มันต้องครบทุก gen มีแม่เป็น X หรือ Boomer นะ
น่าจะ X นะ
X Y เดี๋ยวขอให้มีอีก gen หนึ่งคือ Gen Z แม่คุยกับ Gen Z ไหวไหม
จะพยายาม
จะไม่ โอเคเดี๋ยวขอพารุ่นน้องในตึกที่เป็น Gen Z มาด้วยคนหนึ่งเขาเป็นคนแถวนี้เหมือนกัน
แถวนี้เลย
ไม่หมายถึงว่าเป็นคนจังหวัดใกล้เคียง
ใกล้เคียงอโยธยา
อยุธยา
อโยธยา
อโยธยาก็รู้แล้วว่า Boomer อ่ะไปเลยครับ
โอเค
และด้วยความที่เทปนี้นะครับอย่างที่เตบอกไปเป็นตรงกับวันสงกรานต์นะครับวันผู้สูงอายุแล้วก็วันครอบครัวเตก็เลยอยากมอบเทปนี้ให้แบบเป็นของขวัญให้แบบทุกคนได้ดูกันนะครับให้ก็เผื่อใครคิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงครอบครัวนะครับก็ดูทีนี้แล้วก็กลับไปหาครอบครัวที่รักกันนะครับเอางี้ให้แม่ทักเองว่าคนไหนดูจะเป็นดาราที่จะเป็นเด็ก Gen Z ดาราเพื่อนเตได้
โอ้ใกล้เคียงดาราทุกคนเลย
คนนี้ได้ไหมแม่
อันนี้แน่นอนเลยเนี่ย
ให้มาล่าหนูเป็นดาราอยู่แล้ว
เฮ้ยคนนี้หล่อมากเลยอ่ะโหออร่าออกมากแบบสุดๆ
พี่หมูสวัสดีครับพี่หมูสวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่เตสวัสดีครับ
ตกใจเลยอ่ะ
สวัสดีครับ
สว่างจ้า
และแขกรับเชิญ Gen Z ที่บอกนะครับวันนี้ก็คือซูซี่แห่งอโยธยาอโยเดีย
อโยเดียอโยเดีย
แต่อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอพี่หมูนะ
แล้วครั้งแรกที่มาหละลีไหม
อันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
อยุธยาชื่อเล่นชื่อยุทธยาใช่ปะ
ยุทธยาครับ
สระบุรีคุณชื่อ
สระบุรีเรียกว่าอะไรรู้ไหม
ลาลี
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 ร้านนี้แม่บอกเป็นร้านที่แม่กินตั้งแต่เด็กแล้วแม่เคยให้พี่มากินตอนเด็กด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวนั่งกินเลยให้สิ
ได้เลยครับ
พี่บอกกูนั่งอยู่ก่อนตั้งนานแล้วค่ะไม่ต้องมาเชิญนั่ง
แม่นั่งก่อนครับ
แม่ชื่อร้านชื่ออะไร
เรียวตังไร
แม่แต่เคยกินร้านนี้ใช่ไหม
กินตั้งแต่เด็กเลย
กี่ขวบ
เริ่มกินก๋วยเตี๋ยวเป็นอ่ะ
แต่ตอนเด็กๆอะเต เด็กๆเตขึ้นชื่อเรื่องกินยากมากเพราะฉะนั้นตอนนั้นอะพูดตรงๆไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะตอนนั้นอะกิน
แต่ไม่รู้หรอก
การกินคือความทรมานสำหรับพี่
ทำไมอะ
เด็กๆไม่กินข้าวเลย คือรู้สึกว่าทุกครั้งที่ถึงเวลาเที่ยงถึงเวลา6 โมงเย็นคือจะเป็นเวลาที่ทรมาน
แต่จะเครียดมากเลย
ฝืนๆกินเดี๋ยวก็ปวดขาจริงๆเลยนะความทุกข์
ใช่
ตอนนี้กินเก่งแล้วก็เลยอยากคิดว่าเดี๋ยวมาลองกินตอนที่โตอีกทีว่าเป็นไง
ว่ารสชาติ
ซีกินเก่งมากตอนที่
อ๋อเหรอ
ตีแบ่งกับซีซีกินเป็นคนกินเยอะมาก
ใช่กินเยอะมาก
นี่จะพอไหมเนี่ย
พอครับ
ไม่ใช่ร้านนี้จะพอร้านนะพอแต่แม่เงินพอไหมเพราะแม่เลี้ยง
แม่อยากกินอะไรครับ
บะหมี่กรอบ
บะหมี่กรอบเหมือนแม่
โอเคเป็นสอง
มันมีเกี๊ยวกรอบด้วยนะเกี๊ยวกรอบก็มีนะลูก
เกี๊ยวกรอบด้วย
มีแต่แม่ไม่เอา
อ๋อเหรอ เอาคุณแม่เก่งอยู่เหรอเส้นใหญ่ราดหน้าแล้วกัน
ไม่กินกรอบเพราะว่า healthy ใส่ healthy ใช่ไหมมันจะมา healthy ใช่ไหมรู้เลย
วันนี้ไม่ต้อง health วันหนึ่งลองกิน
แม่โอ้โหเพิ่งวิ่งมาเมื่อเช้าเอง
ไม่เขาเป็นสายฟิตหุ่นแม่เขามี six pack
อ๋อต้องโชว์แล้วมั้ง
อย่าเลยครับแม่
เฮ้ยซีเลยมือสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ไหน นี่สวยเหรอ ไม่จริงใจไม่จริงใจไม่จริงใจ
แม่เอาจริงเตเคยมากินร้านนี้จริงเหรอ
เคยมา คือตอนเตมาตอนนั้นเตยัง5 ขวบ6 ขวบมาทีไรนะถ้ามาสระบุรีนะก็คือต้องมานั่งกินตรงนี้
5 ขวบก็คือเกือบ30 ปีมาแล้วอะ
ใช่ใช่แล้วตอนนั้นเตยังกินอะไรไม่ค่อยลงก็นั่งเฉย
แล้วนี่คือกินเก่งแต่เด็กป่ะของซีอะ
ผมกินเก่งแต่เด็กเลยเพราะว่าผมอยู่กับพี่ๆที่ทำงานอ่ะเขาก็จะเอาแบบพวกปลาร้าเป็นตัวที่บ้านเขาก็แบบเอาปลาร้าตัวมาให้เราลองชิมตั้งแต่เด็ก
กินตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอ
กิน
ไม่แต่เขาเป็นคนกินเผ็ดมากกินแซ่บกินอะไร
แล้วอย่างพี่เตตอนเด็กกินผักเยอะไหม ไม่กินเลย
ไม่กินอะไรเลยป่ะแม่
ๆไม่ค่อย
สิ่งที่กินมีแค่ไม่กี่อย่างที่จำได้นะหนังปลาทู คือทอดปลาทูมาคือลอก
ไข่ลวก
กิน
หนังกิน
หนังปลาทูกินแค่หนังปลาทู
กินหัวปลาแล้วเตกินไข่ลวกทุกเช้า
อะไรนะแม่
วันละ2 ฟอง
กินไข่ลวกใช่กินไข่ลวกแต่แม่ความจำดีมากแม่ยังจำได้นี่คือ
จำได้หมด
ของเตคือ30 ปีเข้าใจได้ว่าจะจำไม่ค่อยได้เพราะเต5 ขวบ แต่ของแม่ตอนนั้นคือแม่กี่ขวบตอนนั้น
ตอนนั้น
ไม่ที่พาเตมากินอ่ะสมมติตอนของ
แม่แต่งงาน27เต5 ขวบก็เท่าไหร่32
แต่แม่ความจำ
ลึกลงไปกว่านั้นแม่ก็จำได้
จริงเหรอ
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นผมอะผมลืม
2 ขวบแม่ยังจำได้
2 ขวบจำได้เหรอ
จำได้
รู้แล้วว่าได้ใครมา รู้แล้วว่าได้ใครมา
เก่งขึ้นมาแม่
แม่เริ่มกินเซนทรัม
เด็กๆอ่ะแม่กลัวเราได้สารอาหารไม่พอเพราะว่าเหมือนว่าเรากินน้อยกินแบบ
ไม่กิน
เลือกกินมากๆคือเด็กๆแม่ก็พยายามง้างยัดอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้แม่ง้างยัดเข้าไปแค่เม็ดเดียวครบจบเซนทรัมไม่แต่ของแม่เขาจะกินคนละรุ่นกับเราแม่เขาจะเป็นแบบเซนทรัมซิลเวอร์50 plus ของแม่เขา50 plus แล้วไง
ขออนุญาตถามแม่อายุเท่าไหร่
ทายสิ ทายผิดตีปากนะ
รู้เลยได้ใครมา56ครับแม่56
ไปสั่งมาอีกแล้ว
ถ้าเดาน้อยกว่านี้แม่จะดึงนาฬิกาเนี่ยไปปลดใส่ให้แล้ว
58 ได้ไหมแม่58 ได้ไหม
แม่63แล้ว
จริงเหรอแม่
อันนี้ตกใจจริงหรือแกล้งตก
ไม่ตกใจจริงๆตกใจจริงๆไม่เพราะผมเคยเห็นแบบคนสูงอายุที่วัย 63 คือเขาจะโทรม
63คนสูงอายุเลย
เขาจะโทรมกว่านี้ แต่แม่ดูยังโอเคอยู่ไงมันยังสาวอยู่
แม่คุยไม่ค่อยสนุกเลย
แม่แต่ว่าแม่เคยคุยกับทีมงานว่าเตไม่กินข้าวตอนที่แม่ไปทำงานที่ดอนเมืองเลย
ใช่
เรื่องคือ
แม่ลักพาตัวเตมาได้บอกเตือนก่อนว่ามีปัญหากับพ่อเขา
ทะเลาะกับพ่อ
ทะเลาะกับพ่อจัดการชิงตัวคนกลางมา มัน
มีลูกสามความมาได้แค่หนึ่ง
ตอนนั้นตันยังไม่เกิดพอเห็นเตโดนทิ้งก็วุบขึ้นมาแล้วก็พานั่งรถทัวร์มาลงที่นี่ ลงปุ๊บเช้าก็ต้องตื่นตี 5ไปทำงานที่ดอนเมืองพอเตกลางวัน
จากสระบุรีตื่นไปดอนเมืองเหรอ
ใช่อาม่าเขาก็เลี้ยงมีคนเลี้ยงพอเช้าตื่นขึ้นมาก็แม่ไปไหนถามแล้วอาม่าเขาก็บอกว่าไปทำงาน
ใช่แม่เล่าให้ฟังว่าพูดตาลอยอย่างเงี้ยแบบไม่โฟกัส
ไม่กินข้าวก็ไม่กินอาม่าก็ถามว่า เตหิวไหมลูกไม่หิว <laughs> เสียงยันยานไม่หิว แล้วเตจะทำอะไรจะหาแม่
ตอนนี้ผม5 ขวบเหรอ
แล้ว3-4 วันพ่อก็ขับรถมาขโมยกลับ
ศึกชิงกุมาร แต่ถือว่าแม่ความจำดีมากนะ30 กว่าปียังเล่าได้เป็นฉากๆแบบเล่าแบบ detail เยอะมากอะไรเงี้ย
ไม่บอกให้เลิกก็ไม่หยุด
ไม่น่าเป็นอัลไซเมอร์หรอกอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวละ
ไม่เป็นแน่นอน
ไม่เป็นแน่นอน
ดีอร่อยไหมดีอร่อยไหม
มีกรอบราดหน้าหมูอีกหนึ่งครับ
คุณแม่ครับมาถึงสระบุรีแล้วแม่มีสถานที่แบบที่อยากพาแบบผมกับพี่เตไปด้วยไหม
มีสิเดี๋ยวกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่จะพาไป บ้านเดิมที่แม่เคยอยู่ตั้งแต่เด็กอยู่ตรงนี้เดินไปก็ถึงแล้ว
ใกล้ๆเลยเหรอ
ใกล้ๆเลยเพราะว่าแม่กินตรงนี้ก็เพราะใกล้บ้านและอร่อยด้วยเดี๋ยวจะเดินพาไปเดินที่บ้านแล้วก็จะไปที่โรงเจตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนเก่าแม่เป็นโรงเรียนจีนโรงเรียนพี่ฉายรวมมิตรศึกษาแม่เรียนภาษาจีนตั้งแต่เด็กเผยฉายเสียเซี่ยว我是中国人
จงกัวอันนี้รู้จักจงกัวเหรินโอเค
我是中
เหรินเหรอ
เหริน
เหรินแปลว่าคน
ไม่แต่เด็กสมัยใหม่เหรินแปลว่าเราเวลาเราจิ้นมากๆเวลาแบบคู่ชิปมี moment อะเราจะเหริน
อ๋อมันเหรินอันนั้นเหริน
แม่รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
สอนแม่หน่อยเพราะเมื่อกี้แม่ต้องพูดคำว่าไม่ยมไม่อ่อมแม่ไม่รู้จักสักคำก็เลยแบบมียมอ่อมหยามีอาซีซีเนื่องจากเป็นถูกที่ช่างแต่งหน้าเลี้ยงมาอาซีอธิบายให้แม่เข้าใจอย่างไร
ยมหมอยมมันก็จะแบบไม่ค่อยมี energy อะแม่แต่ถ้าอ่อม
อ่อมกับยมเหมือนกันปะ
อ่อมกับยมคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกัน
อ่อมมัน feel เบื่อเบื่ออ่อมแบบไม่ joy feel ไม่ joy หยา
อย่าให้แม่ทายเหมือนสังขยาอะไรปะ
อ่ะ feel นั้น
แย่แย่แย่อะไร
ไม่ถ้าเปรียบเทียบหยานี่อ่ะเปรียบเทียบเราเวลาเราแต่งหน้าแล้วเจอแดดเยอะๆหน้าเราจะหยา
อ๋อแบบเหมือนลงแป้งเยอะๆแล้วก็เป็นขยุ่มขยุ่มเลย
feel นั้นแม่ยะหยายะหยา
ไม่แต่ว่าหยามันเป็น physical ของ
แล้วนี่เป็นหยายัง
ยังครับแม่ยังยังครับ
หยาจะเป็นทางภายนอก แต่ถ้ายมออกมันคือ energy มันแบบว่ามันคืออย่างนี้ใช่แต่พอฟังจากที่แม่พูดมาแล้วอะวันนี้แล้วเรามาตอนแบบบ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมง
จะเป็นหยาแล้ว
เดี๋ยว
ใกล้จะหยา
แม่กลัวหยาได้ แต่ว่าแม่ไม่ต้องกลัวยมตัว
ไม่ยอมไม่
เพราะว่าแม่มีตัว
เห็นอกแน่นอย่างนี้ไม่ได้เพราะเราออกกำลังกายนะ
เพราะว่าอะไรครับ
พกตัวช่วยมา
นี่
อกก็เลยแน่นมาก
โอ้ต้องจัดซะแล้ว
นี่ฟังจาก activity ที่แม่จะให้ทำวันนี้แล้วอะดูแบบต้องใช้พลังงานเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรบอกเลยว่าไม่หวั่นจอยแน่นอนนะครับเพราะเตมีเซนทรัม2กระปุกนี้กระปุกหนึ่งให้แม่เป็นเซนทรัมซิลเวอร์10 plus ส่วนนี้เป็นเซนทรัมสำหรับทุกคนทุกเพศทุกวัยอันนี้เหมาะกับพวกเราขวดนี้เนี่ยเตจะพกติดตัวตลอดเวลาเวลาแบบทุกเช้าทุกอะไรที่เตตื่นมาทำงานเนี่ยจะกิน 1 เม็ดตอนเช้าเสมอ เพราะว่าเราต้องการพลังงานมากในการทำงานจะงานเช้าก็ไหวงานเย็นก็ไหวทริปนี้ไม่อ่อมไม่ยมใช่ไหมแม่
ใช่เลยแม่ไม่ยมไม่อ่อมไม่อ่อนระโหยโรยแรง เพราะว่าแม่มีเซนทรัมซิลเวอร์50 plus ตัวช่วยของแม่เลย
ใช่แล้วที่เตเลือกตัวนี้ให้แม่เนี่ยเพราะว่าเหมาะกับคุณนายหมูมาก ปีนี้คุณนายหมู 63 แล้ว ยัง energy เยอะ energy เต็ม energy แน่นอยู่เลย เพราะเอาจริงตั้งแต่เด็กอะเตเห็นแม่ตื่นไปทำงานตี 5:45ทุกวัน กลับมาก็ดึกกลับมาเสร็จทำกับข้าวต่อคือเหมือนแม่แบบ
ไม่รู้เอาแรงที่ไหน
เออใช่เหมือนว่า
เอาแรงที่ไหน
เป็นสายสู้ชีวิตอะคือแบบไม่ใช่สาย
มากเลยแรงมีทั้งวัน
ไม่ใช่สายคุณนายอยู่บ้านนะคือแม่จะเป็นสายแบบ
ขับก็ซิ่งโอ้โห
จริงเหรอคือเอาจริงแม่ activity ทุกอย่างไม่เหมือนผู้หญิงอะเป็นอะไรไม่ชอบ drift มาก
drift
ชอบ drift เขาจะชอบมา drift หน้าบ้านที่หมู่บ้านจำได้เลย คือถ้านั่งมากับแม่รถกับแม่ที่แบบกลับบ้านอ่ะจะตื่นตอนจะถึงบ้านเพราะแม่จะ drift
วงเวียนนะ
สุดบ้านอยู่ตรงนี้นะแล้วแฟนมาอย่างงี้มันยากนะเนี่ยจะต้อง drift โค้งเนี่ยตลอด
ตรงที่โค้งๆเนี่ยชอบมาก
เวลา
อยากลองนั่งรถแม่เลย
แล้วที่สำคัญนะชอบตรงไหนไหมถ้ามันมีรถสองคันอยู่นะตรงกลางแป๊บเลยอ่ะเนี่ยมันมากเลย
พอแม่อย่างเงี้ยแหละก็เลยต้องห่วงแม่หน่อยเพราะว่าทุกคนมีแม่คนเดียว เพราะแม่แบบทำงานหนักทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นห่วงสุขภาพแม่อยากให้แม่ดูแลตัวเองดีๆเพราะว่ากินเราก็ไม่รู้แม่กินอะไรบ้างนึกออกป่ะบางทีอาจจะสารอาหารไม่ได้ครบมากแล้วช่วงนี้มีฝุ่นเยอะด้วยแล้วฝุ่นอ่ะภูมิคุ้มกันตกก็จะป่วยง่ายอีกอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้แม่ดูแลตัวเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ห่วงไปอ่ะไม่ค่อยเห็นแม่ป่วยถือว่าดีใจมากๆนะเพราะแม่อย่างน้อยแบบแม่ก็ยังแบบรู้จักดูแลตัวเองเตให้เนี่ยสักพักมาเบิกอีกแล้วเซ็นทรัมหมดแล้วลูกเตเอาไป <laughs> คือยัง
ต้องทวง
เขายังทวง
ต้องทวงบ่อย
ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยอย่างน้อยแม่ยังดูแลตัวเองจากเซ็นทรัมอยู่ก็รู้สึกดีอ่ะแม่1เม็ดทุกเช้า ง่ายมากครับทุกคนแค่ทาน1เม็ดพร้อมอาหารเช้านะครับเม็ดเดียวสะดวกครบจบไม่ยุ่งยากเลยครับ เรียกได้ว่าคุณหมูนะครับดูแลตัวเองดีตั้งแต่หัวจรดเท้าเพราะคุณหมูกิน
เซ็นทรัลซิลเวอร์50ครับ
ส่วนพ่อหนุ่มอยุธยาคนโก้ของเรานะครับช่วงนี้ก็ทำงานหนักจริงๆพี่ก็เป็นห่วงเพราะว่าซีก็จะมีงานแบบทั้งคอนเสิร์ต
ครับ
ละครเนี่ยรายการก็มา
ใช่ช่วงนี้คือเราถ่ายซีรีส์ค่อนข้างหนักแล้วแบบด้วยบทด้วยอะไรมันค่อนข้างดีมันใช้สมองค่อนข้างเยอะมันมีเบลอบ้างแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เรามีเซนทรัมช่วย
ควรกินเป็นอย่างมากนะครับบอกเลยว่าเม็ดเดียวครบจบไม่ยุ่งยากนะครับเพราะว่าเตเลือกแล้วต้องดีเท่านั้นครับที่จริงนะครับแม่มีเรื่องเล่าอีกเยอะมากแต่ตอนนี้เนี่ย energy มาละขาตอนนี้ขาแม่ซอยแล้วแม่ขอยังไง แม่ขอ
ขาสั่นแล้ว
เดินไปเล่าไปแม่พาไปบ้านเก่าแม่ก่อนโอเค
ลุย
ลุย
นี่แมว
เอา จะถือให้แม่จะจำซอยนี้ได้
จำได้ไหมเนี่ยเตวิ่งเข้าไปเนี่ยแม่เคยพาเดิน
เฮ้ยจำได้จำตรงนี้ได้จำตรงนี้ได้แต่ก่อนที่เนี่ยเคยมีแบบลูกเจี๊ยบย้อมสีขาย
ใช่ใช่ใช่
ลูกเจี๊ยบย้อมสี
ย้อมสี
เขาย้อมสี
ใช่
นี่ถึงแล้ว
ไหนแม่
อดีตร้านเงาสินถ่ายรูปร้านถ่ายรูปเงาสินนี่เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังวีรกรรมก็คือว่าตรงนี้มันจะเป็นตู้กระจกแล้วโชว์รูปภาพรูปที่ถ่ายแบบคนสวยๆจะมาถ่ายโชว์เป็นบานใหญ่ๆจะเอาคนสวยๆขึ้นมาโชว์แม่ก็ยืนหนึ่งในนั้นโชว์รูปลูกสาววันตรุษจีนอ่ะเขาก็จะปิดประตูหมดใช่ไหมแล้วแม่ก็เพิ่งหัดขับรถจะโชว์ว่าเราขับเป็นก็ขับเลื่อนมาจากนู้นพอมาถึงตรงนี้จะเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งชนไปเลยอ่ะ
ๆคนสวย
จริงเหรอแม่
ชนไปเลยพังเลยดีไม่ถูกตู้แต่ประตูเยินหมดเลย
มีตรงนี้มีวีรกรรมอะไรครับแม่
วีรกรรมก็ไปโรงเรียนอนุบาล คือที่เนี่ยเป็นแต่ก่อนเนี้ยมันคือโรงเรียนอนุบาลมีชั้นเรียนตั้งแต่อนุบาล1จนถึงป.4 แล้วพ่อแม่พวกเขาเรียกว่าเด็กตลาดก็จะวิ่งเข้ามาเล่นในเนี้ยไม่มีอะไรก็มาเล่นเนี้ยก็แม่จะพาน้องมาเล่นซ่อนหาซ่อนแอบมาเล่นโดดยางสปริงปลาเขย่งเตะบอล
อุ้ยแม่เตะบอลด้วยเหรอ
แม่ชอบเตะบอลตรงนี้ริมเนี้ยพานโรงอ่ะเขาจะหวงไม่ค่อยให้เด็กเข้ามา
อันนี้เป็นโกวะแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวใหญ่จัง
ตรงเนี้ยจะเป็นประตูปิดเขาไม่ให้เด็กเข้ามาใช่ไหมเขาจะปิดล็อกไอ้พวกเราก็ซนก็ปีนข้ามมาแล้วก็ไปเตะบอลอยู่ข้างๆนั้นเตะไปเตะมาอัดกระจกเนี่ยกระจกเนี่ยแตกเลยนะพอแตกพวกต่างคนต่างปีนหนีกระเจิง
แม่ดื้ออยู่นะตอนเด็กๆแม่ดื้ออยู่นะ
แม่สายห้าว
เอา
โอ้ยยังมีอีกชอบไปตีกับเขา
แม่ตีด้วย
แล้วไม่ได้ตีผู้หญิงตีผู้ชาย
แม่ตัวเล็กมาก
จุดเกิดเหตุ
นี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย
จริงเหรอ
ตรงนี้
เนี่ยนอนอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เหตุการณ์คือยังไงนะ
ก็วันนั้นมี2ทีมก็ส่งผู้ชายมาทางนี้ก็มีผู้หญิง4คนทางนั้นมีผู้ชาย
ส่งอย่างนี้เหรอ
หนูอยู่ทีมแม่อ่ะอยู่ทีมแม่
ทางนู้นถามบอกว่าเขาจะส่งคนนี้มาไอ้คนนี้ก็ถามว่าเลือกคนไหน
มันคนนี้ให้เลือกเหรอ
คนนี้เลือกก็ชี้หน้าอ้อยหมู ก็บอกได้เลย
แม่ไม่อย่างนี้เหรอแม่อย่างนี้เฮ้ยทำไมกูไม่
พร้อมอยู่แล้วยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างนี้เลยพร้อมอยู่แล้วบอกตรงนู้นเลยตรงกลางนั่นเลย
ตรงกลางเนี่ยเหรอ
ตรงกลางอุตตปุ๊บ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 ลงไปนอนเลย
ใครนอนแม่
แม่นอนจริงๆหลับไปเลยอ่ะ
คู่กรณีนอนแต่แม่ใจกล้ามากเลยนะ
แม่สายห้าวมาก
ไม่แล้วคือเมื่อกี้คือหมายถึงว่าเขา
แม่เห็นเดินผ่านเห็นแม่ก็รีบกลัวมันมาซ้ำกลัวมันมาซ้ำ
แล้วมีวีรกรรมอื่นอีกไหมแม่
อ๋อพาน้องมา พาอุ้มน้องมาเลี้ยงน้องพาน้องมาก็
ตรงไหน
พาไปที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุ
ตรงเสาธงก็มากันแบบพวกเด็กตลาดก็มาเที่ยวกันเนี่ยนี้ก็จะวิ่งเล่นกัน เราก็อุ้มน้องอยากเล่นก็ทิ้งน้องไว้ตรงเนี้ย แล้วพวกเราก็ไปเล่นซ่อนแอบในตึกเนี้ยซ่อนกันซ่อนหากันพอหากันเจอพวกออกมาไอตัวเล็กกำลังคลานหยิบขี้หมาเข้าปากเราก็รีบมาจับเอาออกแต่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อในจุดเกิดเหตุแม่
เนี่ยน้องจะทิ้งน้อง
ตรงนี้เลย
ใช่แล้วพวกเราก็จะเข้าไปในตึกไปซ่อนกันอยู่ในตึกนั่นน่ะแล้วพอตกเย็นๆเนี่ยสัก6 โมงพันลงชื่อตาสน ตาสนเนี่ยแกก็จะมาคอยไล่เด็กที่เล่นอยู่เนี่ยแกมีไม้เรียวยาวๆเลยดุมากก็ชักธงลงพวกก็รู้แล้วว่าต้องออกจากนอกโรงเรียนกันละแต่ไม่ยอมออกก็ยังวิ่งอยู่โอ้แกก็ปล่อยหมามาแล้วเอาไม้ไล่ฟาด
ฟาดหมานะ
ฟาด
ไม่อันนี้ไม่ได้กวน ไม่ได้กวนไม่นึกว่า feel ว่าปล่อยหมาแล้วไล่ฟาดให้หมาคลั่งให้หมาแบบ เข้าใจกันว่าหนึ่งว่า feel แบบ summon หมามาแกไม่กลับใช่ไหมแกส่งลูกสมุนแล้วแบบเหมือนกลัวหมามันเสื่องไงก็เลยไป อ๋อไล่ฟาด
คนหนีทั้งหมาหนีทั้งคนเลยหมาก็จะกัดคนก็จะตี
ใช่
เด็กซีมีเรื่องราวนี้
โอ้มี
หรอมีด้วย
คือ ปีนแต่ก่อนปีนออกนอกโรงเรียน
เราเป็นสายห้าวเหมือนกันเนาะ
หนีออกนอกโรงเรียนไปเล่นเกมก็จะแบบโดดเรียนอะไรแบบนี้ก็จะไม่มี
แต่เตไม่มีเลยเตใส่เรียบร้อยมาก
เป็นเด็กหน้าห้องเหรอครับ
ไม่น่าห้องหรอกเด็กไม่มี interact อะไรสักชั้นอ่ะไม่
เด็กเรียนอ่ะคือถ้าโรงเรียนมีจัดอะไรเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนโรงเรียน
อ๋อเป็นแข่งอะไร
ไปแข่งอะไรทุกอย่าง
แต่ไม่เด็กๆโซนไงหมายถึงว่าที่แม่บอกชอบทำของพังกัน
อ๋อไม่
ซื้อของแล้วก็แงะของ
ความอยากรู้ของเขาอยากรู้อยากเห็นแบบยัดไอ้ลูกปัดเข้าไปใน
อ๋อนั่นอะไรอย่างนั้นจริงเหรอ
เม็ด เขาให้100ลูกปัดพี่แกก็จับยัดใส่ในบุ
คงตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรก็อาจจะคิดว่าดูสิกูจะทนได้สักกี่เม็ดวะ
6 เม็ดน่ะ6 เม็ดแล้วไปอยู่ตรงเนี้ย
ไปโรงพยาบาล
แล้วหายใจไม่ออก
แต่ย้อนวันวานนะแต่แม่เรื่องราวแม่คือแม่จำได้หมดเลยอ่ะแล้วแม่นแม่นแม่นทุกที่เลย
จำสถานที่เอาจริงมันแต่ว่าพวกนี้มันฝังอยู่ในนั่นเลยใช่ไหมมันที่ไม่เหตุการณ์ใหญ่ๆ
มันจำได้หมดทุกอย่าง
ไม่เดี๋ยวยังไม่มีแต่ว่า
แต่แม่ไม่เมื่อยเพราะแม่แข็งแรง
รอเล่นดอกนี้อยู่ จากตรงนี้แม่จะพาไปไหนอีกตรงไหน
ไปศาลเจ้าแล้วก็ไปโรงเรียนพี่ฉายโรงเรียนเก่าของแม่ตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 เรียนที่นี่เป็นโรงเรียนจีน
แม่นำเลย
ไป
โอเค ตอนนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แม่หมูพามา
ใช่โรงเรียนเก่าสมัยแม่เด็กๆตั้งแต่ป.1 ถึงป.4 แต่ก่อนเนี้ยชื่อจริงๆคือโรงเรียนพี่ฉายรวมมิตรศึกษาป้ายยังอยู่ตรงนู้นอยู่
เดี๋ยวนะที่แม่
ป้ายเก่าอ่ะ
ที่แม่บอกแม่อยู่ที่นี่คือแม่อยู่ด้วยเหรอ
อยู่สิแม่เรียนที่นี่
ได้ยินว่าแม่หมายถึงว่าพี่ชายคือหมายถึงกูแต่รู้หมายถึงว่า
ไม่ใช่พี่ชายพี่ฉาย
อ๋อพี่ชายนี่เขาเขียนพี่เตแล้วตอนพี่เตเรียนพี่เตเรียนที่นี่
ไม่ใช่พี่เตเรียนกรุงเทพพี่เตเกิดกรุงเทพ
อ๋อกรุงเทพ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ที่ก่อตั้งโรงเรียนซึ่งเป็นปู่แม่เป็นทวดเต
แล้วที่แม่บอกตอนเด็กจะมีอะไรนะเหล่ากงเหล่าโจกง
เหล่ากงเหล่ากงอันนี้เรียกว่าเหล่ากง
เนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่าคือตอนเนี้ยคนอ่ะจะทั่วไปจะเข้าใจผิด2อย่างคือ1คือเตเป็นคนเชียงใหม่ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเชียงใหม่เลย
หน้าก็ตีจะตาย
ซึ่งเชียงใหม่คือไม่มีใครในบ้านเป็นคนเชียงใหม่แค่ไปซื้อแบบ
ใช่
ไปซื้อที่อยู่กันเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีใครเป็นเหนือเลย
เดี๋ยวเราขึ้นไปดู อยากให้เตทายรูปไหนรูปเหล่ากง อ่ะเตลองไล่ดูซิ
แม่เจอยัง
อ่ะบอกใบ้นะบอกใบ้ล็อกนี้กับล็อกนี้เป็นคนที่ช่วยก่อตั้งโรงเรียนเนี้ยทั้งหมด10
คนนี้น่าลุ้นคนนี้น่าลุ้นนะครับคนนี้ก็น่า
คนนี้ก็น่าลุ้น
เนี่ยสองคนนี้อ่ะพี่ให้ก่อนพี่ให้สองคนนี้
อ๋อ เหรอเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่ครับ
คนที่2กับคนที่5เนี่ยนะเหมือนกันเลย
ใช่
แล้วตรงนี้ไม่มีเลยเหรอ
ตรงนี้ไม่มีเลย
หาดูได้ตรงนี้
แต่ว่าผู้ใบ้อยากบอกว่า
ลองมาดูตรงนี้หน่อยสิ ตรงหน้าคล้ายเตมีความหล่อคล้ายเตคนไหนหล่อ
โอ้ถ้างั้นก็ต้องคนนี้
คนหล่ออ่ะหล่อที่สุดเลยอ่ะเตบอกอะไร
ตอบคนนี้
คนที่หนึ่ง
ใช่แล้ว เหล่ากงโหหล่อมากสมัยก่อนหน้าเขาเหมือนกำธรสุวรรณปิยะ
นี่ครับมาถึงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลงเจ
ลงเจ
เขาเรียกเต็มๆว่า
ศาลเจ้า
ศาลเจ้ากวนอู
เราเข้าไปไหว้ได้ไหม
ได้เดี๋ยวเข้าไปไหว้ได้
โอเคเดี๋ยวเข้าไปไหว้กัน
แล้วตอนเขาลำงิ้วคือข้างหน้านี้เลย
สมัยก่อนตรงนี้
ข้างหน้าเลย
แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นโรงหนังศรีสลาพร
ลงเลยนะ
โรงภาพยนตร์ศรีสลาพร
ที่แบบนั่งเป็นลาน
เอาดอเหรอรีนดอ
ไม่เป็นโรงหนังเลยล่ะแล้วทีนี้เวลาเขามีลิเกเขาก็จะเล่นข้างๆมันจะติดกัน ลิเกงิ้วอะไรก็เล่นอยู่เนี่ยเป็นมูลนิธิสว่างรัตนตรัยธรรมสถาน เขาจะมีพิธีเทกระจาดอะไรพวกนี้เวลามีเทศกาลอะไร เนี่ยไปบริจาคโลงศพอะไรได้
เดี๋ยวไป
เข้าไปไหว้ไหมล่ะ
แล้วตอนเด็กๆเตพาเตมาไหว้ตรงนี้มา
ไม่เคยมาจำอันนี้พอ
แต่แม่มาประจำเวลาไปตีเขามีปัญหาอะไรกลัวโดนแม่ตีก็วิ่งหนี ขอพรอย่าโดนตีเลย
จริงเหรอ
จริง
นึกว่าขอพรให้ตีชนะ
ช่วยไหมแม่
ไม่ช่วย
ตอนนี้นะครับระหว่างชีหมูกำลังทำบุญอยู่นะครับพวกเราสองคนก็เลยเตรียม plan ที่คือจริงอ่ะเป็น plan ของชีหมูเองแหละก็คือเขาชอบขับรถซิ่ง เดี๋ยวมาซิ่งให้ถูกที่ถูกทางกันดีกว่าเดี๋ยวพาชีไปซิ่งที่ ATV ใช่ไหมไปขับ ATV ที่แถวแบบมวกเหล็กก็ไม่ไกลจากนี้มากนะครับ
อาเดียวกับใครสอนแม่
ได้หมดได้หมดได้หมด
เตซอนซี
ได้หมดได้หมด
แต่ก็อยากขับเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวดูหน้างาน
ดูหน้างานดีกว่า
โอเคไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันมวกเหล็กครับ ไม่ยมไม่อ่อมไม่หยา
ไม่อ่อนระโหยโรยแรง
โอเควันนี้นะแม่จะมาย้อนแบบวัยสาวหน่อย
วัยซิ่ง
ยังไหวไหมอ่ะ63คิดว่ายังซิ่งได้อยู่ไหม
น่าจะ
ทำไมแม่ไม่มั่นใจอ่ะทำไมน้ำเสียงแม่ไม่มั่นใจเลย
เพราะกินเซนทรัมไปแล้วสู้
อ๋อ โอเค
นอกจากดิฟรถแล้วแม่เหยียบเท่าไหร่ครับหมายความว่าที่เคยขับเร็วที่สุด
104
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
จะทำ
เซนทรัมไม่ได้ช่วยทุกอย่างเนอะเซนทรัมไม่ได้ช่วยเรื่อง skill เนอะช่วยเรื่องร่างกายโอเค
ไม่ช่วยความมั่นใจด้วย
ถ้าร่างกายเราแข็งแรงเราจะมั่นใจไงมากันไปเลยดีกว่า ผีเสื้อหลบครับผีเสื้อหลบ
เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้น้องซีนำนะคะ น้องซีตามด้วยคุณแม่ค่ะ และปิดท้ายด้วยตตว เอาละค่ะ ดิฉันนะคะ อานนท์สุริธมารายงานสดจาก หุบเขาที่สระบุรีนะคะ
โอ้โหสมกึกสมกักสมกึกสมกักอ่างจริงโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีการแตกแยกตามนี้นะครับ
เมื่อกี้ก็ร้อนไหมแม่
ฝ้าเต็มหน้า ตัวที่สุดเลยแดดเต็ม
ไม่แต่ว่าแบบ
ฝุ่นเต็มเต็มเลย
นี่แม่ไม่ได้ขับอันนี้มานานขนาดไหนละ
โหตั้งแต่สาวๆ
มันถือว่าหนักปะ
คือพอดีแม่เจ็บแขนด้วย
อ๋อแม่เจ็บข้อมืออยู่
แต่ว่า ใช้ข้อมือก็ใช้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าแรกๆอะโหเกือบถอดใจแล้วไม่ไหวว่ะแต่พอขับไปสักพัก
มาได้คือแต่ละทางที่เราไปนี่มือยังเกร็งเลยอ่ะ
ใช่ขนาดเราเหมือนออกกำลังกายอะไรกันนะมันยังเมื่อยตรงนี้นิดนึง
คือมันต้องทั้งเบรกทั้งเร่ง
นี่ยังกังวลแม่หมูเลยเมื่อกี้คือพอเมื่อกี้เห็นหินแบบ
เออใช่หินก้อน
แม่รู้วิธีนะต้องกระดกก้นหน่อย
เอากระดกก้นใช่ใช่เพราะเมื่อกี้ตูดจำเบ้าหลายรอบมาก
ใช่ใช่
พี่ยืนเลยพี่
ถ้าไม่กระดกก้นเนี่ยมันเหมือน control รถไม่ค่อยได้พอกระดกปุ๊บเหมือนมัน control รถได้ดีกว่า
ไม่แต่แม่ไม่ได้แบบนี่นานแล้วไงแม่ไม่ได้แบบ
เหมือนกลับมาเป็นวัยรุ่น
ถือว่า
ตอนนี้ 63เหมือน 36 เซ็นทรัมเม็ดเดียวจริงๆเลย
ไม่แต่ว่าแม่ก็คือแบบในวัย 60 กว่า สามารถไปกับพวกเราได้อย่างคล่องแคล่วเหมือนกันนะ ตอนแรกนึกว่าจะต้องคอยระวังว่าแม่ยังไงนี่คือไม่ต้องห่วงเลยชีก็ไปของชีอ่ะ
นี่มองกระจกหลังแม่ มาเรื่อยๆมาเรื่อย
คล่องตัว
เซ็นทรัมก็เลือกถูกคน
ก็วันนี้นะครับได้มาละลีกับแม่นะครับ ได้มากับเนี่ยทั้ง gen แบบพาน้องมา Gen Z พาซีมาแล้วก็พาแม่มาก็เหมือนแบบมาเที่ยว one day แบบมาครบรสเลยเริ่มจากกินข้าวกันก่อนร้านประจำแม่เดินทัวร์โรงเรียนในวันแบบแดดร้อนๆจะแบบแต่แม่ก็ยังไหวอยู่เนอะยังชิลยังอะไรอยู่แล้วแบบปิดท้ายด้วยแบบกิจกรรม adventure อีก เราเชื่อแม่ทำได้เพราะว่าเราดูทรงแล้วแม่ยังแข็งแรงอยู่ แล้วก็แม่ก็มีเคล็ดลับความแข็งแรงของแม่ด้วยเพราะแม่กินอะไรครับ
เซ็นทรัมซิลเวอร์50 plus ไม่ต้องห่วงเลยกิจกรรมไหนๆแม่ก็ happy เพราะมีเม็ดเดียวครบจบสำหรับแม่
กินมื้อเช้ามื้อเดียวลุยได้ทั้งวัน
ใช่ไม่อ่อมไม่ยม
จนเย็นยังไม่อ่อมไม่ยม
นี่แม่บอกว่าไป
อีก route ไปอีก route
อีกรอบนึง
ขออีกรอบนึง
อีกรอบ
พอแม่แข็งแรงความจำแม่ดีไม่เป็นอัลไซเมอร์ไม่ป่วยเนี่ยคือแม่ก็สามารถทำอะไรได้หมดเลยกิจกรรมก็ยังทำได้ครบเลยแม่ในวัยแบบที่แม่เกษียณแล้วนี่แบบอยู่บนรถก็วางแผนทริปจะเที่ยวกันละ
เที่ยวต่อแล้ว
ประเทศอะไรเงี้ย
จะไปเที่ยวต่างประเทศกัน
เนี่ยเป็นไงเอ้ยดีนะคือตอนนี้แม่พอร่างกายแข็งแรงปุ๊บแม่อยากทำอะไรทำได้หมดจะไปคนเดียวจะไปกับลูกไปกับเพื่อน ไม่ต้องเป็นพาลูกหลานเลย enjoy สุดอยากทำอะไรแม่ทำได้หมด ต้องขอบคุณนะครับเซนทรัมแล้วก็เซนทรัมซิลเวอร์50 plus นะครับเต้กับแม่ช่างเลือกต้องดีเท่านั้นครับโอเค เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันสงกรานต์ครับวันผู้สูงอายุแล้วก็อีกวันหนึ่งจะเป็นวันครอบครัวด้วยนะครับเต้ก็เลยมีของเล็กๆน้อยๆให้แม่นิดนึง ไม่ได้ตอนแรกว่าจะเด็ดมะม่วงให้แต่นี่มะม่วงมีวิตามินไม่ครบ แต่เซนทรัมมีวิตามินครบ ให้แม่หนึ่งกระเช้าแล้วเดี๋ยวพี่อีกหนึ่งคันรถไปฝากพ่อแม่ซีด้วยซีเดี๋ยวไปแบ่งเดี๋ยวพี่มีให้พ่อแม่ซีด้วย
ได้เลยครับขอบคุณมากครับ
ครับรุ่นลูกมีของขวัญให้แม่ไปแล้วนะครับ รุ่นแม่มีแบบอะไรอวยพรให้รุ่นลูกทั้งสองคนไหมครับ
แม่ก็ให้เตกับซีเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงก่อนอื่นต้องสุขภาพที่แข็งแรง มีกำลังที่จะทำงานสู้ต่อไปงานเยอะๆทุกทั้งสองคนเลยลูกนะ
ครับสาธุครับ
ทุกคนครับแต่อยากให้ทุกเทศกาลที่มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมพ่อแม่เนี่ยและการมอบของขวัญแทนความห่วงใยสุภาพแบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับลูกๆทุกคนนะครับรักใครอย่าลืมให้เซนทรัมดูแลคนที่คุณรักและเราก็ต้องดูแลตัวเองให้พร้อมด้วยครับจะได้สุขภาพแข็งแรงมี energy ยิ่งสงกรานต์เนี่ยเรายิ่งกิจกรรมเยอะครับ
ไม่แข็งแรง
เราจะกลับไปเที่ยวไปเยี่ยมครอบครัวเนี่ยถ้าเราแบบป่วยกลับไปหรือเอาแบบเอาเชื้อโรคกลับไปแพร่พ่อแม่ก็ไม่ work เนอะคือก่อนอื่นเรากลับไปหาเขาเนี่ยสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงก่อนใช่เราก็ค่อยไปดูแลเขานะครับ เตเลือกเซนทรัมครับเตเลือกแล้วต้องดีเท่านั้นครับหาซื้อได้แล้วที่ร้านขายยาทั่วไปหรือว่าทางออนไลน์นะครับเอางี้ให้ฝากผลงานก่อนเริ่มจากใครก่อนดีเริ่มจากคุณหมู
คุณแม่ก่อนคุณแม่ก่อน
มีผลงานอะไรบ้างผลงานซ่อมเครื่องบินไม่ซ่อมใช่ไหม
ไม่มี
ไม่แต่ก่อนอยู่การบินไทยไงเป็นฝ่ายช่าง
ฝ่ายเคลมทำงานกับช่าง
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
ดูทุกอย่างดูแมนหมดเลย
แม่คือสมบุกสมบันมากเลยอะ
ก็อันนี้ผลงานแม่ตอนนี้ก็คืออะไรบ้างนะเลี้ยงหลานอยู่ผลงานคือตอนนี้อยู่บ้านเลี้ยงหลาน
รองานจากเซ็นทรัลอีก
นี่คือผลงานของคุณหมูครับ ผลงานของน้องซีบ้างซีมีอะไรบ้างตอนนี้
ของซีเหรอครับช่วงนี้ถ่ายซีรีส์ทำนายทายทัพครับผมก็ My Magic Prophecy ก็ผมว่าน่าจะ on ปีนี้แหละ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมอดูกับหมอจริง ๆ ต้องมาเจอกัน
โอเคครับผมแล้วมีอะไรอีกบ้างมีคอนเสิร์ต LOL
คอนเสิร์ต LOL ก็วันที่ 17-18 พฤษภาคมนี้ยังไง ใครที่ยังว่างอยู่นะครับ สามารถซื้อบัตร live streaming ได้ เพราะตอนนี้บัตรโซเอาไปหมดแล้ว
เต็มแล้ว โอเคครับ นี่ผลงานของน้องซีครับ
ครับ
ครับทุกคนเตเตกับเตตะวัน Special ครั้งหน้านะครับ จะพาไปเตเตที่ไหนต้องคอยติดตามใน YouTube ของ GMMTV Official นะครับ วันนี้เตคุณหมูแล้วก็ซูซีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณเซ็นทรัมเตและแม่ช่างเลือกต้องดีเท่านั้น ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นรุ่นแรกๆที่ยังโรงเรียนเป็นโรงเรียนไม้อยู่อะ
2511หนูเพิ่งอยู่ป.1